สวัสดีค่ะทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้จิมมีเมนูกากหมูเจียวมาฝากนะคะ เป็นสูตรง่ายๆเลย คือกากหมูเจียวเนี่ยเราก็จะเอาไว้กินกับข้าวก็ได้ กินเล่นๆเป็นของว่างก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยว เอาไปทำน้ำพริกกากหมูก็ยังได้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจิมจะมีทำคลิปก๋วยเตี๋ยวเรือเร็วๆนี้นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ค่ะ ซึ่งจิมจะใช้สูตรกากหมูเจียวอันนี้เอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย ใครที่ชอบเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือ ใครที่ชอบกากหมูเจียวก็เดี๋ยวรอดูกันได้นะคะ ส่วนผสมนะคะก็มีไม่เยอะเลยค่ะ จะมีน้ำสะอาดนะคะ มีมันหมูแข็งเนี่ย อันนี้ซื้อมาจากตลาดนะคะ 1 กิโล มันจะเป็นเส้นลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีหนึ่ง มีเกลือค่ะใช้แค่นิดหน่อยนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมาก น้ำมันพืชสำหรับทอดนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แค่พอทั่วหมูก็พอ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ หมูเนี่ยเราเอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ก็ประมาณสักลูกเต๋าค่ะ ประมาณนี้ คือชิ้นเล็กๆมันจะทำง่ายเนาะ มันจะแห้งเร็วกว่าชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ก็อาจจะใช้เวลาในการแห้งนานหน่อย สาเหตุที่คนไม่ค่อยทำกากหมูกินกันเนาะ เพราะว่าน้ำมันมันค่อนข้างกระเด็นค่ะ ถามว่าสูตรจิมน้ำมันกระเด็นไหมเนาะ กระเด็นเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่ว่าเราก็ใช้ฝาหม้อเนาะ หรือฝากระทะเนี่ยปิดเอาไว้ค่ะ มันก็ทำไปปิดไปค่ะ คืออยากกินของอร่อยก็ต้องอดทนนิดนึงนะคะ พอหมูที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาใส่กระทะ ใช้เป็นกระทะอะไรก็ได้ค่ะ แต่แนะนำให้มีแบบฝาปิดด้วยเนาะ กันน้ำมันกระเด็นค่ะ ทีนี้เราก็เปิดแก๊สเลย ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ เป็นน้ำที่เราใช้กินนี่แหละ ใส่ลงไปเลย ประมาณสักพอคลุกคลิกแบบนี้ อันนี้ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะเนาะ ประมาณสักครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ แล้วก็คนนิดนึง เราจะต้มหมูให้สุกก่อนเนาะ ให้หนังหมูมันสุก ทีนี้ก็ปิดฝาต้มจนน้ำแห้งเลยค่ะ เห็นไหม น้ำเริ่มแห้งแล้ว เราจะเปิดฝาคนนิดหน่อยก็ได้ค่ะ เห็นนะ เห็นว่าหมูมันสุกเนาะ ก็จะเป็นสีตึงๆ แข็งๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะระเหยออกหมดนะคะ ทีนี้เราก็จะทอดต่อ จะเห็นว่าตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมันหมูจะคายออกมานะคะ ก็จะเห็นว่าจะเริ่มกระเด็น ตอนนี้เราก็จะปิดฝาพักไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆคนเป็นระยะระยะ เห็นไหม เสียงเริ่มมาแล้ว ตอนนี้ให้เราลดไฟลงได้นะคะ เหลือไฟกลางๆ ไฟกลางถึงไฟอ่อนไม่ต้องแรงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็นค่อนข้างเยอะ จะเห็นว่าตอนนี้น้ำมันมันเริ่มคายออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีเสียงปุ้งปะโป๊ะปะ เวลาคนนะคะ ก็เปิดฝาแล้วก็ค่อยๆคนค่ะ เปิดฝานิดเดียว แล้วก็รีบคน แล้วก็รีบปิดค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จนหนังหมูเริ่มแห้งเลยค่ะ จะเห็นว่าหนังหมูมันเริ่มตึงๆแล้วค่ะเนี่ยค่ะ พอได้ประมาณนี้นะคะ จิมก็จะปิดแก๊สเลย ให้ได้หนังหมูประมาณนี้นะคะ คือสีออกเหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็หนังตึงๆ แค่นี้ค่ะ เราจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้นะ ประมาณ 1 ชั่วโมง หรือว่าจนกว่าน้ำมันจะเย็นเลยค่ะ เดี๋ยวพักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงก็กลับมาดูกันค่ะ พอผ่านไป1ชั่วโมงนะคะ จะเห็นว่ากากหมูเนี่ยมันหดลงไปค่ะ เหลือแค่นิดเดียวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตักกากหมูออกนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันเก็บไว้ใช้ พูดง่ายๆก็คือแยกกากหมูกับน้ำมันออกจากกันเนาะ ทอดด้วยน้ำมันหมูเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าน้ำมันหมูมันจะดำนะ แล้วก็สีเข้มขึ้น อันนี้จิมจะเก็บน้ำมันหมูเอาไว้ใช้ทำกับข้าวนะคะ เพราะน้ำมันหมูเนี่ยทำกับข้าวมันอร่อยเนาะ หอม ทีนี้เดี๋ยวเราจะทอดกากหมูต่อนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันพืชค่ะ อันนี้จะเห็นว่าสีน้ำมันหมูนะคะ ที่เราทอดออกมาเห็นไหมเป็นสีเหลืองสวยแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องล้างกระทะนะคะ แค่เช็ดๆเอานิดหน่อย ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พอเราใส่น้ำมันลงไปนะคะ ก็รอให้น้ำมันร้อนก่อน โดยใช้ไฟกลางค่ะ เตรียมตะแกรงแล้วก็กระดาษซับมันนะคะ กากหมูที่เราตักแยกไว้เดี๋ยวเราจะแบ่งลงไปทอด เราจะไม่ใส่เยอะๆทีเดียวนะ ค่อยๆตักใส่ค่ะ แล้วก็พอมันได้ที่แล้วก็ออกมาพักไว้ให้เย็น แล้วก็ทอดอีกรอบนึงนะคะ ถึงจะกรอบดีค่ะ เราจะทอดทั้งหมดเนี่ย2รอบด้วยกัน วิธีเช็คน้ำมันว่าใช้ได้หรือยังนะคะ ลองใส่ไปสักชิ้นหนึ่งก่อน ถ้าเริ่มฟูนะคะ แสดงว่าใช้ได้ ถ้ายังแสดงว่ารอก่อนแป๊บ แบบนี้คือได้แล้วนะคะ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ ทีนี้ก็คนๆนิดหน่อย โอ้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  พอมันลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราตักออกเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระดาษซับมันเอาไว้ แล้วก็ทอดรอบต่อไปได้ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็คือพอมันลอยขึ้นมาสักพักเนี่ย เริ่มเหลืองๆเนาะ เราก็ตักขึ้นเลย สังเกตเอาเนาะ ดูสังเกตถ้ามันลอยขึ้นมาก็ใช้ได้ละ คือมันจะยังพองไม่มากนะ เราจะรอให้มันเย็นแล้วก็เดี๋ยวทอดใหม่อีกรอบนึงค่ะ มันถึงจะพองเต็มที่ ถึงจะกรอบดีอ่ะ ตอนนี้ยังกรอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เราจะพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดต่อรอบ2ถามว่าแบบนี้กินได้ไหมคะ ก็กินได้ค่ะ แต่ว่าจะเห็นว่าหนังบางส่วนมันยังด้านๆอยู่เนาะ บางชิ้นก็ยังแบบว่าเป็นแข็งๆอยู่ค่ะ แล้วสีของหมูนะจะออกสีขาวๆอยู่ค่ะ ยังไม่อมสีน้ำตาล ทีนี้เดี๋ยวเรามาทอดต่อรอบที่2กันค่ะ รอให้กากหมูเย็นก่อนเนาะ แล้วก็ตั้งกระทะอันเดิมเนี่ยค่ะ ให้น้ำมันร้อนได้ที่ค่ะ ใช้ไฟกลางถึงไฟแรงได้เลยนะคะ เราจะทอดต่อ แบ่งทอดเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็คนไปมาแบบนี้ ดูให้ได้สีเหลืองอมน้ำตาลนะคะ ก็จะใช้ได้ละ สังเกตที่สีนะคะ แล้วก็ความพองของตัวหนังหมูค่ะ พอได้สีตามต้องการแล้วนะคะ ตักขึ้นเลย ถ้านานไปมันก็จะไหม้นะคะ ให้สังเกตดูสีเอา เนี่ยเห็นนะ สีจะเริ่มอมเหลืองแบบนี้ค่ะ ทอดต่อจนเสร็จเลยค่ะ รอบ2เนี่ยน้ำมันจะไม่ค่อยกระเด็นแล้วค่ะ อันนี้จิมเทียบให้เห็นชัดๆนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นทอด1รอบ อันนี้ทอด2รอบค่ะ จะเห็นสีแตกต่างกันชัดเจนเลย อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนนี้จะเป็นสีขาวๆหน่อย ส่วนของหนังหมูเนี่ยก็จะเห็นว่าบางส่วนพองแล้ว บางส่วนยังไม่พองนะคะ บางชิ้นพอง บางชิ้นไม่พองก็มีค่ะ คือเราจะได้ทั้งกากหมูเจียวแล้วก็น้ำมันหมูด้วยค่ะ เอาไว้ทำกับข้าวได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ขวดเก็บไว้เนาะ แล้วก็เอาไว้ทำกับข้าว ส่วนกากหมูเนี่ยเราจะรอให้เย็นก่อน แล้วก็ใส่กล่องปิดฝาวางไว้ข้างนอกก็ได้ค่ะ หรือจะใส่ถุงมัดหนังยางก็ได้ค่ะ กันอากาศเข้านะ มันจะได้กรอบดีค่ะ กรอบมาก กรอบฟันหัก กรอบจริงค่ะ รสชาติเค็มๆมันๆอร่อยดีค่ะ ใครที่ชอบเมนูกากหมูเจียวเนาะ แล้วก็อยากได้น้ำมันหมูเอาไว้ใช้งานด้วยค่ะ ก็ลองทำสูตรนี้ดูได้ หรือใครที่อยากดูเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่ใช้กากหมูเจียว ก็รอติดตามคลิปได้เร็วๆนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะคะ ก็กินง่ายๆค่ะ กระปุกพริกกับน้ำปลาแค่นี้เองค่ะ นี่ค่ะ โรยๆลงไป สวยกับน้ำพริกป่นกากหมูน้ำปลาแค่นี้ค่ะ ง่ายๆ